ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับร้านวาล์วดับเพลิงนะครับวันนี้วันที่ 4 ตุลาคม 2565 นะครับ วันนี้ทางร้านจะมาแนะนำกล้องเล็งนะครับยี่ห้อ Discovery นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น VTZ นะครับ 3-12x40 SF นะครับเส้นเล็ง FFP ขยายตามซูมนะครับท่อจับ 30 มิลนะครับหน้าเล็งขนาด 40 มิลนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นตัวปรับนอกนะครับปรับซ้ายขวาบนล่างสามารถปรับนอกได้เลยปรับหลาด้านข้างรุ่นนี้ไม่มีไฟนะครับกำลังการซูมนะครับ3-12 เท่านะครับระยะการใช้งาน 5-150 เมตรนะครับปรับสายตาได้นะครับเรามาดูเส้นเล็งนะครับ โอเคนะครับ เส้นเล็งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับตรงกลางเป็นลักษณะจุดดอทนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดเส้นเล็งนะครับ FFP ขยายตามซูมนะครับ แล้วก็ในส่วนของสเปคนะครับเพิ่มเติมนะครับก็ จะระบุนะครับในแผ่นโลโก้ตัวนี้นะครับแล้วก็จะระบุด้านในนะครับ โอเคนะครับก็จะมีขนาดความยาวนะครับน้ำหนักอะไรพวกนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของ น้ำหนักนะครับน้ำหนักก็จะอยู่ที่500กรัมนะครับความยาวของตัวกล้อง270มิลลิเมตรนะครับตัวนี้กันน้ำได้นะครับผม โอเคนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้นะครับของแถมนะครับก็จะมีตัวช่วยปรับหลาทรงหยดน้ำนะครับแล้วก็ฝาปิดหัวท้ายแบบกระดก pop-up นะครับขาจับ1คู่นะครับผม แล้วก็ผ้าเช็ดเลน1ผืนท่อลดแสง1ตัวนะครับเอกสารคู่มือการใช้งานนะครับสำหรับราคารุ่นนี้นะครับย้ำเป็นของใหม่มือหนึ่งมีรับประกันสินค้าราคาอยู่ที่ราคา 2,790 บาทจะส่งฟรีนะครับแบบโอนเก็บปลายทางบวกเพิ่ม100 บาทนะครับสนใจสินค้าสั่งซื้อติดต่อที่ LINE นะครับ LINE ID 0864395510 นะครับโอเคครับขอบคุณครับ